เปอร์นั่นเองตอนนี้ผมยังโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชาตามล่าเกียร์คริสต์มาสกัน เนื่องจากว่าตู้คริสต์มาสเนี่ยมันมาไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวบินตัวใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าเก่งมากๆ แล้วก็น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยเปิดตามล่ากันมาแล้วแหละ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดตามล่าทีหลังละกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตู้เกียร์เป็นหลักละกัน ซึ่งผมเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วแหละว่าผมจะเอา ไอ ดี ดองรูบี้ของผมเนี่ยที่อุตส่าห์เก็บรูบี้มาเกือบๆสองเดือนเนี่ยมาเปิดในรอบนี้เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้เป็นเกียร์กระดิ่งห้าดาวกับเกียร์หกดาวนั่นเองส่วนเกียร์เจ็ดดาวกับเกียร์แปดดาวเนี่ยถ้ามันออกก็คือของแถมแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในรอบนี้ผมหวังแค่เกียร์กระดิ่งห้าดาวกับเกียร์กระดิ่งหกดาวเท่านั้นสำหรับในตู้นี้เนี่ยมันก็มีเกียร์ค่อนข้างที่เยอะเลยสำหรับคนที่อ่าเป็นมือใหม่ผมแนะนำว่าเปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาสดีกว่าเพราะว่าตู้ไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยมันจะการันตีต่อรอบเนี่ยหนึ่งชิ้นและมีโอกาสที่จะได้มากกว่าหนึ่งชิ้นด้วยนั่นเองซึ่งถ้าเราเปิดตู้ที่แบบเพิ่มโอกาสเกียร์คริสต์มาสเนี่ย rate ในการออกมันจะแย่มากๆและการันตีต่อรอบเนี่ยบางครั้งเราได้เป็นกางเกงซานต้าแบบเนี้ยหนึ่งชิ้นมันไม่คุ้มผมก็เลยมองว่าตู้แบบนี้แหละคุ้มที่สุดตู้ที่มันมาใหม่ๆแบบนี้เนี่ยคุ้มมากๆมาเรามาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยละกันว่า ไอ ดี นี้ของเราเนี่ยจะได้เกียร์กระดิ่งทั้งหมดกี่ชิ้นกันซึ่งผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะได้กระดิ่งสักประมาณสิบชิ้นเพราะผมเนี่ยจะเอาเผื่อไว้แบบหาค่าเทพๆด้วยแบบสามสิบเปอร์ยี่สิบเก้าเปอร์อะไรแบบนี้อ่ะชิ้นแรกเราได้เป็นกางเกงคริสต์มาสมาอันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ผมย่อยทิ้งแน่นอนสำหรับเกียร์กางเกงมาชิ้นต่อไปได้เป็นนาฬิกานี้ผมไม่ได้ใช้แน่นอนอ่ะโอ้โหคนอุตส่าห์เก็บมาทั้งสองเดือนโอ้โหได้เป็นปืน Planet Sniper ถ้ามันได้แบบเกียร์กระดิ่งนะผมจะดีใจมากๆอันนี้ผมมาเปิดเปิดแบบถูกช่วงปะเนี่ยโอ้โหได้มาสองชิ้นอ่ะรอบนี้ อ่ะคร่าวๆก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละรอบแรกเราไม่ได้กระดิ่งครับผมลุยกันต่อเลยรอบที่สองผมขอแค่กระดิ่งเนี่ย drop ให้ผมสักประมาณสิบชิ้นเนี่ยผมพอใจแล้วแหละรอบนี้เพราะผมจะเอาไปรีค่าหาค่าสามสิบเปอร์นั่นเองตอนนี้ผมยังโอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหได้มาแล้วครับ ไอ ดี นี้และเป็นเกียร์อาวุธโดแน่นอนชิ้นแรกของ ไอ ดี ด้วยโอ้โหตกใจหมดเลยไม่นึกไม่ฝันเลยว่าผมเนี่ยตัดสินใจมาเปิดช่วงนี้แล้วมันได้จริงโอ้โหได้เป็นค้อนคริสต์มาสมาครับและเป็นเกียร์ใหม่ด้วยชิ้นนี้โอ้โหทีนี้คือ คุ้มเลยแบบนี้โอ้โหยิ้มหวานเลยคือกระดิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือหายออกจากหัวผมไปแล้วอะโอ้โหได้มาเป็นเกียร์แปดดาวมาชิ้นต่อไปอ่ะอันนี้ ผมว่าค่าโจมตีกายเนี่ยสูงแต่ค่าพลังชีวิตเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะชิ้นต่อไปโอ้โหได้มาแล้วครับกระดิ่งชิ้นแรกชิ้นนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเดี๋ยวผมค่อยไปรีทีหลังละกันส่วนถามว่าผมจะเอารูบี้เนี่ยไปรีหาค่าไหมผมไม่ทำครับเพราะมันเปลืองเพราะว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเสียต่ำๆก็ร้อยรูบี้อ่ะแทนที่เราจะเอาร้อยรูบี้มาเปิดตามหาเกียร์กระดิ่งเพิ่มอ่ะผมว่าแบบเอาร้อยรูบี้มาเปิดหาเพิ่มยังจะคุ้มกว่าอีกมาโอ้โหได้เป็นสี่เปอร์เสียดายมากๆชิ้นนี้เอาไม่เป็นไรรอบนี้เราได้มาค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆโอ้โหกระดิ่งอีกแล้วนี่ไงผมถึงบอกว่าตู้นี้มันคุ้มมากๆก็เพราะแบบนี้แหละเนี่ยผมเปิดไปรอบนี้อ่ะผมได้เกียร์แปดดาวมาชิ้นหนึ่งและบวกกับเกียร์คริสต์มาสอีกสี่ชิ้นคือรวมๆเนี่ยรอบนี้ผมเปิดได้คริสต์มาสห้าชิ้นอ่ะที่เกลือก็มีแค่ธนูนี่แหละโอ้โหคุ้มมากๆรอบนี้ลุยกันต่อครับผม ไอ ดี นี้โอ้โหคือน้องเลมนี่ผมแบบยิ้มหวานเลยนะคือยังไงก็ช่างอ่ะผมจะเอาเกียร์ชิ้นนี้ไปติดให้น้องเลมเพราะว่าผมเอาน้องเลมมาแค่ผลักเฉยๆอ่ะผมไม่ได้เอามาทำอะไรเลย คือถ้าผมเน้นผลักแบบชิวๆโอ้โหยังไงผมก็ยืนหลีกได้อะครับมาชิ้นต่อไป ขอกระดิ่งอีกได้ไหมกระดิ่งอ่ะโอ้โหรอบนี้ไม่ออกครับรอบนี้ดูทรงและน่าจะได้แค่ชิ้นเดียวเปล่าอ่าได้เป็นกางเกงมาย่อยทิ้งครับชิ้นนี้โอ้โหได้คาถามาไม่ได้ใช้เหมือนกันเรียบร้อยรอบนี้ได้มาแค่สองชิ้นอ่ะไม่เป็นไรรอบต่อไปมาเรามาลุ้นกันต่อเรายังมีโอกาสเปิดได้อีกสองครั้งอ่ะก็ถือว่ามีโอกาสได้ของดีๆแล้วกันโอ้โหยังไม่มาและเผื่อหลายๆคนถามนะว่าทำไมผมไม่เอาไปเปิดตู้โคลาโบล่ะคือผมไม่อยากได้ครับเกียร์โคลาโบอ่ะและมันไม่ออกด้วยผมคาดหวังแค่เกียร์กระดิ่งเท่านั้นแหละเพราะว่าเกียร์โคลาโบเนี่ยค่าลดแร่มันก็พอๆกับเกียร์กระดิ่งเลยคือผมเอาง่ายๆคือกระดิ่งมันคุ้มกว่าแหละผมก็เลยเลือกมาเปิดหากระดิ่งมาชิ้นต่อไปได้เป็นค้อนหัวกะโหลกอ่ะ มงกุฎรูปหัวใจโอ้โห รอบนี้คุ้มเลยครับโอ้โหได้มาเป็นที่ประดับต้นไม้คริสต์มาสแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสายพลังทีมของผมเนี่ย ยิ้มหวานอีกแล้วโอ้โห คือรอบนี้ผมตัดสินใจไม่ผิดจริงๆที่มาเปิดเนี่ยเราได้เกียร์เจ็ดกับแปดดาวมาคือคุ้มมากๆแล้วแหละแล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยเพื่อหลายๆคนสงสัยว่าทำไม option มันเป็นพลังชีวิตก็คือเริ่มเนี่ยเขาให้มาเป็น option พลังชีวิตแต่ถ้าเรารีไปแล้วเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรีหาค่าพลังชีวิตได้อีกก็คือแนะนำว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะสลับเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้หาค่าพลังชีวิตแบบนี้เอาไว้ก็ได้หรือจะรีก็ได้แล้วแต่อ่ะหลายๆคนละกันคือแต่ละทีมมันแบบ option ไม่เหมือนกันนะเนาะที่เราจะเลือกติดอะมาชิ้นต่อไปอ่ะได้เป็นกางเกงคริสต์มาส โอ้โหลูกแก้วเวจีผมไม่สนแล้วครับตอนนี้ผมคุ้มแล้ว แต่ว่ากระดิ่งของเรายังได้ไม่ครบเลยอะผมอยากได้สักสิบชิ้นมาสองร้อยรูบี้สุดท้ายถ้า ไอ ดี นี้ผมเปิดละมันดวงดีแบบนี้เนี่ย ไอ ดี อื่นๆผมน่าจะเปิดตามแหละผมคิดว่ารอบนี้ผมน่าจะเปิดเยอะโอ้โหได้มาเป็น สองจุดแปด เปอร์อันนี้ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ชิ้นนี้เนี่ยมาหน่อยกระดิ่งโอ้โหรองเท้ามากระดิ่งขออีกขออีกได้ไหมกระดิ่งคริสต์มาสมาหน่อยโอ้โหได้เป็นปืนแพเนส sniper โอ้โหค้อนหัวกะโหลกถ้าได้มาชิ้นเดียวผมก็ไม่เคืองละเพราะผมได้มาเยอะแล้วรอบนี้มา ลุ้นกันต่อโอ้โหเรียบร้อยครับผมได้มาชิ้นเดียวจริงด้วยรอบนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าตู้แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่คุ้มมากๆแต่ถ้าเราไปเปิดตู้โคลาโบเนี่ย ผมกล้าพูดได้เลยว่า สามพัน บี้อ่ะถ้ามันไม่ออกเนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้า สามพัน บี้เปิดคริสต์มาสอ่ะถ้ามันไม่ออกเกียร์คริสต์มาสสักชิ้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับผมคือตู้นี้มันเป็นตู้แจกอะเอาง่ายๆคือเป็นตู้แจกนั่นแหละสำหรับตู้นี้ใครที่เปิดตู้นี้แล้วได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมไปเปิดอีก ไอ ดี แล้วกันผมว่าผมน่าจะเปิดหลายๆ ไอ ดี ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้เกียร์คริสต์มาสในบาง ไอ ดี ด้วยนั่นเองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี Elsa ละกันซึ่ง ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมีงบเปิดเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นซึ่งผมอยากจะได้เป็นเกียร์กระดิ่งมากๆขอสักประมาณสองชิ้นกำลังดีเลยคือผมเนี่ยขาดเกียร์กระดิ่งค่อนข้างที่เยอะแล้วผมอยากจะได้แค่สองชิ้นเท่านั้นไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้กาชาคริสต์มาสมาเรามาลุ้นกันเลยละกันว่า ไอ ดี นี้ของผมจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวเรา run ยาวๆเลยคือผมเนี่ยจะเอาจนกว่าจะได้อะสำหรับเกียร์ที่ผมอยากได้นะเกียร์กระดิ่งมาหน่อยโอ้โหได้เป็นที่ประดับต้นไม้หรือคาถาผู้วิเศษโอ้โหได้เป็นบูมเมอแรงไม่ค่อยคุ้มเลยอยากจะได้เป็นเกียร์กระดิ่งมากกว่ามาหน่อยเถอะ โอ้โหขอกระดิ่งอ่ะขอกระดิ่งโอ้โหผมว่าผมน่าจะต้อง run ยาวๆแล้วแหละรอบนี้ จนกว่าจะได้อะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยรอบนี้ได้แค่การันตีชิ้นเดียวรอบแรกถือว่าประเดิมไปรอบที่สองเนี่ยมันต้องได้รอบนี้ผมการันตีชัวร์ว่าได้แน่นอนสำหรับเกียร์กระดิ่งอะนะมากดข้ามเลยโอ้โหได้เป็นเหรียญผู้พิทักษ์มาหน่อยโอ้โหเหรียญแห่งความกล้านี่คือตระกูลเหรียญเลยนี่ไงได้จริงด้วยได้กระดิ่งมาแล้วแล้วก็ค่าหลบ skill เนี่ยถือว่าสูงแต่ว่าลดแร่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่โอ้โหถ้ามาสักชิ้นหนึ่งจะดีมากๆนะรอบนี้นี่ไงมาจริงด้วยแต่ลดแร่น้อยมาก อ๋อไม่เป็นไรรอบนี้ถือว่าผมขอเพิ่มสักอีกประมาณ สองสาม ชิ้นละกันมารูบี้ปลุกเสกที่อยู่ๆมันก็ผุดมาจากอากาศมันจะได้อีกไหมมาขอกระดิ่งเพิ่มอีกสักประมาณ สองสาม ชิ้นกำลังดีเลยมาหน่อยรอบนี้โอ้โหได้เป็นธนู โอ้โห เสียดายนึกว่าจะเป็นเกียร์ใหม่ที่ไหนได้ได้เป็นค้อนสุดแกร่งลิโอนาร์ดคือผมตกใจตอนแรกมันเป็นแบบ ค่าพลังชีวิตไงผมนึกว่าเกียร์ใหม่โอ้โหไม่เป็นไรชิ้นนี้ก็ได้ใช้อยู่เหมือนกันสำหรับค้อนเนี่ยมาการันตีจะได้เป็นอะไรขอเป็นกระดิ่งเถอะการันตีเนี่ยโอ้โหกางเกง เรียบร้อยเลยรอบนี้รู้ชะตากรรมตัวเองแล้วแหละการันตีได้เป็นเกียร์ โอ้โหกางเกงมา รอบนี้ต้องได้แล้วไหม ตั้งแต่ที่เราเปิดมาเนี่ยถามว่าคุ้มไหม ผมว่ามันคุ้มมากๆแล้วแหละ คุ้มตั้งแต่ที่ผมได้ค้อนแล้วอะโอ้โห ที่เหลือคือ อะไรก็ได้อะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอกระดิ่งนะ ที่เหลือมาหน่อย โอ้โห ไม้คทาคริสต์มาสมา แว่นปีกเมฆและ โอ้โห มันมาย้ำด้วยสิประเด็นอะโอ้โห หน้ากากสันติ เรียบร้อยเลยรอบนี้ จะเสกจนกว่าจะได้อะสำหรับเกียร์กระดิ่งอะมา รอบนี้ขอกระดิ่งเถอะนะ มาหน่อย โอ้โห เสื้อโค้ทคลาสสิกการันตีขอกระดิ่งเถอะรอบเดียวเนี่ย ขอคุ้มๆเลยขอกระดิ่ง โอ้โห ได้จริงด้วย ได้ห้าดาวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปรีทีหลัง มาอีกได้ไหม ขอได้ไหม ไม่ใช่ห้าดาวล้วนนะ โอ้โห น่าจะรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วแหละ ห้าดาวล้วน เรียบร้อยเลย โอ้โห ถ้ามาห้าดาวล้วนอีกนะ ผมบอกเลยผมมีเครื่องอะมา รอบนี้ขอเถอะนะ กระดิ่ง ขอหกดาวก็ได้ มาหน่อยเถอะกระดิ่ง ถ้าเป็นไปได้อะผมขอกระดิ่งค่าห้าเปอร์ได้ปะละมา โอ้โห เสื้อ เสื้ออีกแล้ว โอ้โห เสียดาย ดันเป็นลูกกวาดคริสต์มาส ถามว่าดีไหม มันก็ดีแหละ แต่ว่าผมจะเอาไปติดให้กับตัวอะไรเนี่ยสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เนี่ย อ่ะได้มาก็อุ่นใจแล้วแหละชิ้นนี้ มาลุยกันต่อ โอ้โห เบิ้ลด้วย และดันได้มาเป็นค้อนอันนี้ดีเลย คือผมได้ใช้แน่นอนสำหรับเกียร์ค้อนเนี่ย แต่ว่าเกียร์ก่อนหน้านี้คือ ไว้ก่อนเลยนะ มา โอ้โห คุ้มเลยครับรอบนี้ ยิ้มหวานเลยสิครับ โอ้โห เปิดอะไรจะได้ดีขนาดนี้ รอบเดียวแล้วดันมาสองชิ้นติดด้วยนะรอบนี้ โอ้โห คุ้มเลย ก่อนหน้านี้คือตัดทิ้งไปเลยครับสำหรับกระดิ่งห้าดาวอะ ขอให้ได้เหมือนรอบตะกี้นะ ผมขอละมาสองร้อยรูบี้นี้ถ้าไม่ได้ผมพอแล้วเพราะว่าผมไม่มีจะเปิดแล้วแหละ ที่จริงมันก็มีแหละ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะดองไปเปิดในรอบของเกียร์อาวุธโดนแน่นอนนั่นเองมาโอ้โหดันได้มาเป็นคาถาคริสต์มาสชิ้นแรก อันนี้ไม่ได้ใช้เลย เอาโหกระดิ่งแต่ดันได้ค่าแค่ สามจุดแปด เปอร์ อันนี้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับผมอะมาโอ้โหกุญแจกามมาอีกแล้ว อือหือได้มาอีกแล้วสร้อยผีเสื้อเรียบร้อยเลยแบบนี้ ได้การันตีชิ้นเดียวปะเนี่ยรอบนี้อ่ะเรียบร้อยครับผมและที่สำคัญเลยคือตอนนี้เนี่ยมันมีแพ็กเกจใหม่เข้ามาครับสำหรับสายจัดแพ็กเกจเนี่ยไม่ควรพลาดเลยเพราะว่ามันมีแพ็คคริสต์มาสเข้ามาใหม่ใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจเนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่าแปดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจเนี่ยก็อย่าลืมไปตามกันได้เพราะว่าแพ็กเกจเหล่านี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจมาใหม่เลยเป็นแพ็กเกจของอีเวนต์คริสต์มาสและบอกได้เลยว่า คุ้มมากๆ ถ้าอยากจะคุ้มเนี่ยก็เติมที่เจน้ำได้เลยครับ เพราะว่าทุกแพ็กเกจเนี่ยราคาประหยัดจริงๆ และใครที่กดรับแพ็กเกจไม่ได้เนี่ยก็สามารถให้ทางร้านกดรับแพ็กเกจให้ได้เลยอ่ะลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิป แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเปิดตามล่าเจ้าภูกันบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาจัดกันอีกทีแล้วกัน คลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ